สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็คิดถึงกันหรือเปล่าเอ่ยก็คือเพลเนี่ยไม่ได้เล่นเกมเพลมานานมากเลยนะคะลงแต่คลิปอะไรไปก็ไม่รู้พอดีว่างานเยอะวันนี้เนี่ยเพลจะมาทำการรีวิว skin ของคุณย่า Mary นะคะและจะทำซีรีส์ใหม่ด้วยนะคุณผู้ชมซีรีส์อะไรอีกมีซีรีส์เยอะมากแล้วก็ทำไม่เคยจะสำเร็จสักทีหนึ่งนะคะทำซีรีส์ละ 2-3 คลิปแล้วก็ล้มเลิกจบปิ๊งแต่ซีรีส์นี้เนี่ยแพลนะคะจะมาทำการรีวิว skin ทั้งหมดของตัวละครที่มีอยู่ใน ID แพลนะคะก็จะเป็น skin ระดับม่วงขึ้นไปนะคะวงเล็บถ้าเราเนี่ยจะรีวิวให้หมดจริงๆเนี่ยก็คือมันเยอะมากเลยนะคะมี200กว่า skin ใน ID นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาแค่ skin ระดับม่วงขึ้นไปนะคะโอเคซึ่งตัวแรกที่แพรจะมารีวิวเนี่ยก็คือคุณย่า Mary นะคะใน skin ชิมาลีนดัชเชสนะคะไม่รู้อ่านถูกอ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะคะเป็น skin ที่แบบสวยมากนะคะเพราะว่าโมเดลนี้เนี่ยมันน่าจะสวยมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมแพรก็เลยเลือกที่จะรีวิว skin ของคุณย่า Mary อันนี้เป็นอันแรกก่อนนะคะซึ่งเราก็ใช้บัตรถาวรไปเลยนะคะเพราะว่าเป็นคนใจร้อนค่ะไม่สามารถเอาไปสุ่มในลูกแก้วทองได้จริงๆเพราะเราอยากได้เร็วๆนะคะก็ใช้บัตรม่วงไปเลยจะเป็นอะไรไปใช่ไหมส่วน skin Promise Day หรือว่าวันแห่งสัญญาเนี่ยแพรจะมารีวิวในคลิปหน้านะคะก็รอกันไปอีกนิดนึงนะคุณผู้ชม มาแล้วมาแล้วมาเล่นทารอตกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมแพลเนี่ยเลือกเล่นทารอตเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเก็บสีไม่ค่อยไหวนะคะแพลเนี่ยเล่นไล่สี่คนเนี่ยก็คือบ่ได้เลยนะคะแล้ว sense การแบบหาเซอร์หรือมองเซอร์เนี่ยก็คือแย่มากเลยนะคะเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นทันเนาะมาเราสั่งจองดวงตากันไปก่อนนะคะตอนนี้เนี่ยตังสักบาทหนึ่งยังไม่มีเลยนะคะเดี๋ยวเราจะต้องหาเซอร์ก่อนนะอยู่ตรงไหนอ้าวไม่ได้อยู่ตรงนี้ลืมดูไปว่าไม่มีหูอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเอ่ยหูขึ้นหรือเปล่าอ้าวหูขึ้นนะคะปั่นกันอยู่นี่เองอีพวกเซอร์พวกนี้มาโดนตีกันไปก่อนเลยสักคนละ2ทีแต่ตีล้มต้นเกมคนละ2ทีเนี่ยมันคงจะยากเกินไปนะคะมันเพิ่งต้นเกมเองเราก็เก็บไปทีละตัวก่อนเลยละกันแต่ว่าราชามันหายไปไหนวะไล่เก็บแต้มกับผู้ติดตามอีกหน่อยโอ้โหโดนสาบไป1ทีนะคะบ่เป็นอย่างมาเอาคนนี้ก่อนละกันตัวทองใกล้มาแล้วอะมาแล้วคราวนี้กดไปเลย กดไปทำไมทั้งๆที่ก็รู้ว่ามันไม่โดนไม้อยู่ดีเสียของไปเลยตั้ง100วิเราได้ลงตามมาแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่แพลเนี่ยจะยังขอไม่ใช้แล้วกันนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยเดินแบบตีๆไอ้พวกผู้ติดตามพวกนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะเพื่อที่จะได้เก็บแต้มแล้วก็ไปไล่ราชามันๆทีเดียวเลยนะคะลุกขึ้นแล้วใช่ไหมแหนฉันก็ทำเป็นเดินไปอย่างงู้นอย่างนี้นั่นแหละแต่จริงๆแล้วฉันก็วกกลับมาหาพวกแกอยู่ดีนั่นแหละขอแต้มสัก 2,000 เบิ่มๆได้ไหมจะได้ไปแบบไล่ราชามันๆเลยทีเดียวนะคะซื้อของรัวๆๆนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะซื้อ buff ก่อนนะคะเป็นอย่างแรกไม่สิเราจะซื้อดวงตาซื้อ buff ซื้อน้ำแข็งนะคะแพลคิดว่าตานี้เอาแค่นี้พอเพราะว่าไม่ได้เล่นอัศวินมาแบบเป็นปีเลยนะคุณผู้ชม อ่ะตรงนี้เดี๋ยวเราไล่อีแพทไปก่อนแล้วกันนะคะเอาแต้มนะโอ้ยแต่ว่าเหมือนจะไล่ไม่ทันนะคะโดนสาปไปแล้วฉันท้อใจแล้วนะไปหาราชาดีกว่าแต่ว่ายังไม่ใช้ดวงตานะคะเพราะแพลคิดว่าเซนส์ของแพลเนี่ยมันก็น่าจะมีอยู่แหละราชาเขาต้องอยู่เครื่องปั่นใกล้ๆตรงนี้แน่ๆ และก็อยู่จริงๆด้วย เป็นยังไงล่ะเดี๋ยวเราเนี่ยซื้อของซื้อบงซื้อบับมาให้เต็มสูบนะคะแล้วก็ตีไปอีกหนึ่งทีนะอ้าวแต่ว่าดันมีน้ำหอมนะคะแบบสวยๆเลยเอ้ยมือลื่น เดินต่อค่ะเดินต่อเมื่อกี้เนี่ยมือลื่นไปนิดนึงนะ มาฉันเจอแกแล้วฉันจะเอาแกให้สุดเลยนะไอ้นางนักกีตะวิทยานะคะ skin สวยด้วยนะเนี่ยหมายถึง skin นักกีตะเหรอเปล่า skin ฉันให้ความมั่นมาอีกหนึ่งหยุดมั่นก่อนแล้วไปไล่ต่อนะคะตรงนี้มีแมลงงั้นเราก็ตีแมลงไปก่อนเลยละกัน ก็ขอคอจริงๆเลยฉันจะไปตีคนนะมันต้องตีแมลงเนี่ยและก็ได้ตีราชาไปอีกหนึ่งรอบนะคะแล้วก็น้ำหอมสวยๆไปเลยมปลมปลไล่กันไปต่อนะคะยังเพิ่งต้นเกมอยู่เลยเดี๋ยวรอให้ฉันเนี่ยของฟูฟ่องก่อนแล้วกันนะอ้าวหลังไม้ตรงนี้ไม่มีใครเอ้ยเริ่มหลุดแล้วไม่ใช่แล้วต้องเปิดตา อยู่นี่นี่เองแหมแกนี่ก็ทำฉันหลงเนาะโอ้ยโดนทั้งสาบโดนทั้งไม้นะคะโอ้ผู้ติดตามฝั่งนี้เนี่ยก็จะพับไม้ให้หมดแบบเหมือนกันนะคะเนี่ยไม่รู้ว่าราชาต้องการให้พับไม้หรือว่าเขาเนี่ยพับกันเองนะคะไม่เป็นไรเราตามกันไปต่อแบบต่อเนื่องเลยนะคะเอ๊ะพูดอะไรเนี่ย วางกระจกแบบผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงไม่เป็นไรวาร์ปมาแล้วก็ตีไปเลยอ้าวดันไม่โดนใครนะคะเขากดอมตะพอดีไม่เป็นไรตามกันต่อไปเลยและตรงนี้ตีแมลงไปอีกหนึ่งทีตอนนี้ไม่มีแมลงเลยใช่ไหมเธอเลิกช็อกไปเลยนะคะตรงนี้บอกเลยว่าเป็นช็อตที่สวยงามมากนะคะโอ้ยอีแพทสาบรัวๆเลยนะแกไม่เก็บไว้ให้ราชาเลยเหรอแหมพอราชาเนี่ยล้มขึ้นมาก็ไม่มีอะไรจะสาบหรอกนะไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วงั้นอีกทีนึงล้มไปเลยนะคะ ได้แล้วอุ้ยฝั่งเราน้ำหอมยังเลิศๆอยู่นะเดี๋ยวแพลเนี่ยจะไล่ตีพวกนี้ไปก่อนนะคะนี่ตีแพทให้มันมีสาบทำไมไม่รู้ไม่เป็นอะไรเดี๋ยวเราเนี่ยจับไปนั่งเก้าอี้นะคะเพราะตอนนี้โล่ของเราเนี่ยมาแล้วนะโอเคกดโล่ไปเลยจ้าไม่มีใครสามารถทำอะไรฉันได้นะตอนนี้ เฟสแรกค่ะเปิบเบิ่มเลยเพื่อนของเรายังไหวอยู่นะคะแบบไหวมากๆเลยโอ้ยตีมันไปก่อนเลยกันทีนึงจะได้เจ็บกันให้หมดนะคะมาตามกันต่อเลยโอ้ยแล้วก็โดนกระสุนไปแล้วนะคะนัดแรกของเราแสดงว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะเหลืออีกหนึ่งนัดนะคะอ๋อแล้วก็มีของราชาด้วยนะคะอีกหนึ่งนัดไม่เป็นอะไรราชาคงจะไม่ได้ยิงเราหรอกมั้งตีไปเลยและก็เหมือนจะไปโดนอีเพชรนะคะแหมบล็อกซะดีจริงๆเลยเดี๋ยวเราเนี่ยตามเข้าไปในโรงงานนะคะราชาฝั่งนั้นเนี่ยก็เข้าใจเลือกที่เล่นมากๆเลยนะคะเนี่ยเข้ามาในโรงงานเราจะต้องเจอ step วนแน่นอนแต่ไม่เป็นไรเราเดินตามรอยเท้าไปก่อนนะคะเอ๊ะอ๋อเหมือนจะมาฝั่งนี้และเราก็เจอน้ำหวานอยู่ตรงนี้นี่เองอยู่ไหนกันเอ่ยนั่นไงข้างหน้าเดี๋ยวเราตามกันไปต่อเลยนะคะกดวิ่งเร็วไปบอกเลยว่าเจ๊ Mary เนี่ยไม่สะดุดกระโปรงของตัวเองแน่นอนนะคะเพราะว่าเดินกระโปรงยาวๆแบบนี้มาจนช่ำชองแล้วเนาะ จะตีโดนไหม1 2 3เอ้า โดนเฉยเลยนะคะมันอยู่ใกล้ขนาดนี้ก็ต้องโดนสิเนาะเดี๋ยวเราว้าไปนะคะโอ๊ยโดนสาบนิดนึงไม่เป็นไรตีไปอีกทีนึงโดนใครเนี่ยโอ้โดนผู้ติดตามนะคะโอ๊ยไม่ทันได้วาร์ปเลยกระจกหมดซะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยตามกันไปต่อแบบต่อเนื่องเลยนะคะ วิ่งเร็วไปวิ่งเร็วอุ๊ยนอตันเขาพร้อมที่จะดูดเรานะคะหรือว่าเขาพร้อมที่จะผลักเราอยู่นะตอนนี้ไม่เป็นอะไรนะคะเดี๋ยวตีกันไปก่อนเลยตรงนี้ไม่โดนนะคะแถมเราก็ไม่โดนไม้ด้วยโชคดีไปนะเจ๊ Mary ตรงนี้และก็ตุยเย่เลยนะคะโอเคซื้อยาวิ่งเร็วมาก่อนเราจะได้แบบวิ่งคูณ3คูณ4นะคะวิ่งคูณ4เลยไหมคะเนี่ยไปเล่นกีฬากีฬาแล้วนะเดี๋ยวเราเนี่ยไล่พวกเซิร์ฟพวกนี้ออกไปก่อนนะคะโอเคตอนนี้โล่มาแล้วพร้อมแล้วค่ะอุ๊ยไม่ทันโอ้ไม่เป็นอะไรตรงนี้เสียเลยอะแหมน่าจะกดก่อนอุ้มแต่ไม่เป็นอะไรโดนตีไปอีกหนึ่งทีนะคะคราวนี้ใครจะมาทำอะไรโอ้ตอนนี้ยากแล้วนะคะเพราะว่าไม่มีโล่ไม่มีอะไรเลยนะเขาเนี่ยพร้อมที่จะกระชากเราได้ตลอดเลยนะคะไอ้นอตันเนี่ยนี่ไล่กันไปก่อนนะคะโอ้ยโดนสาบอีกอ่ะสาบฉันนี่หมดเลยก็ได้โอเคตอนนี้นะคะก็ทั้งผู้ติดตาม2คนนั้นเนี่ยเขาเจ็บกันแล้วนะและเราก็โดนผลักไปหนึ่งทีนะคะแปลว่าเราจะต้องยอมอุ้มนะคะเพื่อที่ให้เขาเนี่ยเสียปืนกระบอกสุดท้ายไปนะโอเคงั้นอุ้มเลยละกันมายิงฉันเลย โอเคตอนนี้นะคะฝั่งนั้นเขารู้สึกว่าน่าจะคุ้มแล้วนะได้ใช้ปืน2กระบอกแล้วนะคะไม่เป็นอะไรตีไปอีกเลยอีกหนึ่งที โอ้ยตรงนี้แมลงเยอะจริงๆเลยตีแมลงไปก่อนนะคะตีไปทีเอาอีบงบงอีบงบงมึงทำอะไรเนี่ย เสียทีเลยนะคะตามต่อไม่รอแล้วนะบงบงแกจะมาช่วยราชาแบบนี้แกไปเอาราชาฉันยังดีกว่านะเพราะว่าช่วยอะไรไม่ได้หรอกโอเคไล่ตีผู้ติดตามไปก่อนนะคะนอตันมันข้อสุดท้ายแล้วโดนไปเลย <laughs> ตอนนี้นะคะเราจะต้องเอาขึ้นเก้าอี้ได้แล้วถ้าเราเอาขึ้นไม่ได้เนี่ยก็ไม่รู้จะพูดว่าอะไรแล้วอ้าวมาระเบิดตรงนี้เหรอแกระเบิดฉันไม่ได้หรอกนะบงบงไปไล่ราชาฉันเถอะ อะไรอะจะไปอุ้มแพทเหรอ แหมเดี๋ยวขอ pre-order ก่อนนะมีอะไรกลั่นแกล้งผู้เสือพวกนี้ได้บ้างเนี่ยเหมือนว่าจะมีขวดแช่แข็งอยู่นะคะแต่แพลเนี่ยใช้ขวดอันนี้ไม่เป็นนะอ้าวนอตันมันลุกขึ้นมาแล้วอะไปไหนโอ๊ยบงบงแกจะมาบล็อกทางเหรอบอกเลยว่าบล็อกไม่ได้หรอกเพราะฉันเนี่ยผอมเพรียวนะคะ work out ทุกวันนะแล้วตรงนี้ตีเก้าอี้ไปเฉยเลยอ้าวเขาช่วยกันแล้วเรียบร้อยนะคะไม่เป็นอะไรเอายาแช่น้ำแข็งอันนี้มาก่อนแล้วก็วางกระจกไป วางไปอยากลองใช้กระจกตีสักครั้งหนึ่งก็ตีไม่ได้นะคะเหมือนว่าจะมีสิ่งกีดขวางเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะตรงนี้เดี๋ยวเราเนี่ยตามกันไปต่อนะคะ เอ้ากดบ่ติด กดตีบ่ติดเดี๋ยว พังไม้ไปก่อนนะคะตรงนี้โอ้โหกดตีไม่ติดเฉยเลยนะเอาตรงนี้ไปไม่ได้นะคะบงบงมันอยู่ถูกล็อกพอดีนะโอ้โถผอมแค่ไหนนี่ก็ผ่านตรงนี้ไม่ได้นะคะนี่แน่นางโนตันแกนะแกมาผลักฉันอยู่เสมอตลอดเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราตามกันไปต่อนะคะแล้วก็อีแพทฉันก็ตีไปก่อนเลยแล้วกันผู้ติดตามล้ม2ไม่มีใครกวนใจเราแล้วต่อไปนะคะขอซื้อดวงตาก่อนแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมองไม่เห็นเลยอ้าวอยู่ตรงนี้เองเหรอเดี๋ยวเราเนี่ยลองวางกระจกแล้วก็ตีนะคะจะตีโดนหรือเปล่า1 2 3เขาไปตรงนู้นแล้วเราเพิ่งตีอะไรเนี่ยเดี๋ยวแพลวเนี่ยคิดว่าน่าจะต้องวาไปแล้วนะคะเหมือนว่าจะใช้กระจกไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ ตรงนี้เขาวางไม้กระทามาแล้วยังไงเราไม่โดนหลอกหรอกเพราะว่าเราโดนหลอกมาเยอะแล้วนะคะโอ้โหเก็บแล้วจำโอเค ตีล้มแล้วนะคะ ตอนนี้อุ้ยประตูกำลังจะเปิดออกแล้วไล่นอตันกันไปก่อนนะคะให้เขาเนี่ยล้มแบบเพราะว่าตอนนี้โล่เราเนี่ยก็พร้อมแล้วนะคะโอเค เดี๋ยวเราเนี่ยไปเอาราชาของเขาขึ้นเก้าอี้เลยนะคะ โล่พร้อมแล้วไม่มีใครสามารถทำอะไรฉันได้โอ้โหบอกเลยว่าดูราชาของตัวเองขึ้นเก้าอี้แบบฟรินๆนะคะ 3 2 1 ทิ้งไพ่ไปเลยค่ะฝั่งนู้นโอ้โหชนะแบบเลิศๆใสๆเลยนะคะในตานี้บอกเลยว่าเป็นทาลอตที่เล่นอัศวินครั้งแรกแล้วมันเลิศขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมถึงประตูมันใกล้จะเปิดออกแล้วก็เถอะนะโอ้โหเราไล่นานอยู่พอสมควรนะคะเนี่ยไม่ได้คะแนนแต้มเต็มเลยโอเคไม่เป็นอะไรถือว่าเป็นการเล่นฮันที่เลิศอยู่นะคะในตานี้ใครชอบคลิปภาคแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แพลวด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแพลวเนี่ยจะมาทำซีรีส์นี้เนี่ยของคุณย่า Mary ให้ครบทุก skin ที่แพลวมีเลยนะคะ วงเล็บเป็น skin ระดับ A ขึ้นไปนะ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมากเลยนะคะ skin ถัดไปเนี่ยจะเป็น skin ของวันแห่งสัญญานะคะ ซึ่ง skin นั้นเนี่ยแพลวคิดว่าอาจจะเป็นการซื้อ skin ครั้งสุดท้ายแล้วละมั้งในปีนี้นะคะเพราะแพลวเนี่ยจะเก็บออมเงินเพื่อที่จะเอาไปลงทุนในชีวิตจริงแล้วนะคะว่าตอนนี้เนี่ยลงทุนกับเกมมาเยอะมากนะคะคุณผู้ชมก็หวังว่าจะเข้าใจนะคะแพลวอาจจะต้องแบบเก็บเกลือม่วงเพื่อที่จะซื้อ skin แล้วตอนนี้นะเพราะว่าเราจะต้องเติมเกมน้อยลงแล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามกันมากเลยค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยแพลวต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย